ลุกซ์ชาญวิทย์น้องชายใบเตยสุธีวันแจ้งข่าวเศร้า ภูมิ แฟนที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว คนบันเทิงแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ ใบเตยสุธีวันได้แจ้งข่าวร้าย พี่ภูมิ แฟนของลุกซ์น้องชายใบเตย ประสบอุบัติเหตุรถล้มศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรงกะโหลกแตก โดยก่อนหน้านี้ใบเตยวางแผนไว้ว่า หากเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองและดีเจแมน ทางด้านพี่ภูมิจะเป็นผู้ช่วยดูแลครอบครัว โดยต่อมาทางด้านสาวใบเตยก็ลงภาพตัวเองและน้องชายยืนร้องไห้อยู่ข้างเตียงโรงพยาบาล หลังจากแฟนของน้องชายออกจากห้องผ่าตัดแล้ว แต่ยังไม่ฟื้นขึ้นมาซึ่งครอบครัวก็หวังให้มีปาฏิหาริย์ ล่าสุด ลุกซ์น้องชายของใบเตยก็เผยข่าวเศร้าแฟนที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว ระบุว่า วันนี้ เวลาเที่ยงคืน1 นาทีพี่ภูมิได้จากพวกเราไปอย่างสงบแล้วนะคะ ลุกซ์ขอขอบคุณคุณหมอและพยาบาล โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทุกคนมากๆที่ดูแลพี่ภูมิและคนไข้ทุกคนเป็นอย่างดี และขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมาย